สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ โชคลาภวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ และคลิปนี้ต้องสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขาวละออ เลือกคุณภาพเลือกขาวละออยาตีผลาแคปซูลของขาวละออสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ สมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อม3ผลน่ะตีผลาก็แปลว่า3ผลนั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสรรพคุณก็คือบำรุง ธาตุบำรุงโลหิตนะถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะแขนงหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ช่องทางการขายครับ ขาวละออช็อปครับขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออ add ไลน์ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการชอบช่องทางไหนติดต่อไปช่องทางนั้นได้เลยครับผม ชาวลัคนาราศีตุล ดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะเดินหน้าเข้าไปสู่เรือนการเงิน ใช้ได้นะ ขยันหาเงินนะเราอะตอนนี้นะ แล้วเงินก็ดีนะเพราะว่าดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยได้คู่อสีติธาตุครับ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำดาวพุธคือดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำนี่เห็นไหมดาวถูกธาตุบวกกับราศีธาตุจะได้คู่อสีติธาตุมีพลังมีความมั่นคงนะถือว่าดูดีดูเด่นเลยเรียกว่าดวงดีไม่ต้องกลัวและถ้าเกิดจะนับว่าราศีไหนจะมีโชคนะ ก็ต้องบอกว่าลัคนาราศีตุลอันดับหนึ่งครับ เพราะว่าจันทร์เป็น11แก่ลัค พระจันทร์เข้าพบลาภะลาภะแปลว่าโชคลาภ แหมแล้วพระจันทร์เนี่ยย้ายวันนั้นเลยนะวันที่16เลยย้าย พึบเลยนี่เข้ามาตรงนี้นะถือว่าแหมใช้ได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวเสาร์ก็ดูดีครับเป็นเกษตรและเป็นอุดมเกณฑ์นะอันนี้เราว่าเรื่องดวงก่อนนะเรื่องตัวเลขไม่ต้องกลัวผมสรุปไว้ให้แล้วหลายคนบอกอาจารย์พูดดาวกับเลขงงไปหมดไม่รู้ว่าจะ ซื้อตัวไหนดีนี่ ทำสรุปไว้ให้แล้วรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายๆเรามาดูดวงก่อนว่าแหมควรจะ เขาเรียกว่า ยุส่งนะหรือว่าจะแนะนำห้ามปรามนะในการเสี่ยงโชคลาภในวันที่16นี้แต่ลัคนาราศีตุลดูทรงแล้วนี่แหมห้ามไม่ได้แล้วล่ะ พระจันทร์ก็เป็น11แก่ลัคน์ดาวเสาร์หลักทรัพย์ก็เป็นอุดมเกณฑ์นะตัวเองก็ไปอยู่ในเรือนการเงินนะดาวการเงินตกมรณะก็จริงแต่ดาว อังคารเนี่ยเข้าบ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์เข้าบ้านอังคารกลายเป็นเกษตรไปเลยนี่ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีครับนะอ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์เรื่องของทักษะกำลังวันนะดาวพุธวันพุธไง16พฤศจิกายน2565พุธเป็นบริวารอายุเดชสีนี่ราหูเป็นสีราหูเล็งลักครับสีเล็งลักนี่เล็งอาทิตย์ด้วย นะก็ถือว่าสวยงาม แล้วพิจารณาไปอีกข้ามขั้นเพราะสูตรของเราเนี่ยแหม เวลามันออกเนี่ยมันต้องผสม2งวดงวดนี้กับงวดถัดไปแล้วมันจะมาโผล่ในงวดนี้นะเอาง่ายๆ106คุณเห็นไหม2งวดติดครับมาตำแหน่งเดิมด้วยแห่งฮานะ <laughs> บอกที่พูดอย่างฮาเนี่ยโอ้โหหงายหลังกันหลายคนเลยนะโอ้มีสิทธิ์อะไรมาออก2เขาเรียกว่า2งวดติดกันตำแหน่งเดิมเลขเดิม ผิดกันไปตัวหน้าตัวเดียวที่รางวัลที่1อ่ะถูกไหม ฉะนั้นเห็นไหมว่าดาวมันซับซ้อนมันแล้วมันมักจะเคลื่อนตัวมามันมักจะเคลื่อนตัวมานะครับ ก่อน วันเสมอก่อนงวดอ่ะ เรายังดู16พฤศจิกาเนี่ยมันไปตั้งแต่วันที่1แล้วนะเราดู ถ้าเราจะดู16พฤศจิกาเราต้องดูวันที่1ธันวาประกอบด้วย1ธันวาวันพฤหัส บริวารอายุเดชสีเห็นไหมอาทิตย์เป็นสีอาทิตย์กุมลัคนาท่านอยู่เนี่ยสีของทั้งสองงวดเนี่ยเล็งกัน สนุกละอ่ะไม่พูดมากเราไปวิเคราะห์ เกี่ยวกับตัวเลขไปเลยดีกว่านะครับ เลขมงคลมานั่นแหละชัดเจนเลยลัคนาราศีตุลเต็มๆเลยครับ8กับ1เห็นไหมเล็งกันในดวงชะตา นะครับผสมผสานกันได้ประมาณนี้8 1นะ8 2 8 9นะครับ ถ้าชอบเลข1เด่นๆที่กุมลัคนาท่านอยู่ก็16 18 19นะ ดูนะ เนี่ยเห็นไหม ราหูกับอาทิตย์เนี่ยนะอยู่ตรงข้ามกันและราหูเนี่ยตรีโกณกับ จันทร์ตรีโกณกับเกตเนี่ยเป็นมุมสามเหลี่ยมแก่กันนะเป็นมุมสามเหลี่ยมแก่กัน เรามาดูตรงนี้ นี่เห็นไหมตรงนี้เอาออกก่อน นะ เป็นมุมสามเหลี่ยมแก่กัน นี่ลากมาตรงนี้เห็นไหมแล้วลากไปตรงนี้ เกตอยู่ตรงนี้เนี่ยถึงกันแบบนี้เขาเรียกว่าตรีโกณธาตุไฟ นะมีกำลังแรงนะครับตรีโกณในธาตุไฟนี่กำลังแรงมากฉะนั้นก็ถือว่า เป็นตำแหน่งที่สวยงามเรามาพิจารณาดูอีกทีนะ 829เห็นไหมมุมตรีโกณมุมเล็ง819นะ839นะถือว่าเป็นเรียกว่าเลขมงคลที่ว่ามันดูเด่นนะเอาง่ายเลขเด่นก็คือเลขมงคลนี่แหละก็ดูดีเลยทีเดียวแหละทีนี้มาเลขสวยอย่างที่บอกเห็นไหมดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์ดาวพุธ นะดาวพุธก็วันพุธนะแล้วก็ เป็นคู่อสีติธาตุกัน ถือว่าได้ตำแหน่งดีแล้วก็ดาวพฤหัสเขาตรีโกณถึงกัน นะครับจัดชุดสวยๆมาได้ประมาณนี้54 56นะ54เนี่ยตรีโกณ56ก็ตรีโกณ57โยกกัน60เล็งกัน63เล็งกัน64อยู่ร่วมกัน65ตรีโกณกันนะ40 43 46คือเลขพวกนี้มาจากมุมที่มันเชื่อมถึงกันระหว่างดาว นะไม่ใช่ว่าเขียนมาแบบเขียนไล่ไปเรื่อยๆมั่วๆไม่ใช่นะครับ คือดูว่าดาวมันถึงกันไหมถ้ามันถึงกันก็ เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ อาจจะมากอาจจะน้อยก็ลองพิจารณาเอาที่ถูกใจเนาะ40 43 46 3ตัวเป็นไง564 503 643 603 604นะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งมาแรงครับ301มาแรงยังไงเอาไปดูภาพนี้ คาบเส้นเลยเห็นไหม เนี่ยดาวที่อยู่คาบราศีเนี่ยคาบเส้นราศีเนี่ย แหละมีโอกาสนะมฤตยูอยู่คาบเส้นเลยครับระหว่างราศีเมษกับราศีพฤษภ อังคารคาบเส้นเลยไหมเนี่ยระหว่างราศีพฤษภกับมิถุน ดาวอาทิตย์นี่ก็คาบเส้นเช่นเดียวกัน นะอาทิตย์ก็คาบเส้นเช่นเดียวกันระหว่างตุลจะไปพิจิกอาทิตย์เขาจะย้ายวันที่17ฉะนั้น16เนี่ยจ่อแล้ว16เนี่ยจ่อมาแล้วนะ17ไปจริงๆพระจันทร์ก็ ผุดเข้ามาหน่อยเดียวนะพระจันทร์นี่ก็เข้าข่ายเหมือนกันแต่พระจันทร์เนี่ยดีเห็นไหมเขาเรียกว่าพระจันทร์เนี่ยมาช่วยเลยชาวลัคนาราศีตุลเพราะว่าเข้าพบลาภะที่แปลว่าโชคลาภนั่นเองนะครับงั้นเนี่ยดาวคาบเส้นเนี่ยทั้ง3จุดเนี่ย30 34 35 37 38 03 06 4 04เนี่ยกลับกันไปกลับกันมาเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้แหละนะอันไหนที่มันซ้ำกันกลับกันเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะ เลขมงคลเลขสวยเลขมาแรงเนี่ยนะ ถ้าจุดไหนที่มันซ้ำกันแสดงว่า มันเด่นนะ06 04 07 05 301 304 306เนี่ย306กับ603เนี่ยมีโอกาสนะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับลองพิจารณาดู อ่ะทีนี้เรามาดูเสริมกันเข้าไปนะ เรื่องเลขเราหาได้แล้วทีนี้เราก็ต้องเสริม ดวงชะตาให้มันดีนะ วันดีก็คือวันที่เราไปซื้อไปเสี่ยงโชคเลยนะวันพุธนะวันพฤหัสวันจันทร์นี่นะวันพฤหัสนี่ไม่ใช่วันหวยออกวันพุธไปซื้อวันพฤหัสที่17นะ <laughs> ไม่ต้องลุ้นงวดวันที่1ธันวาไปนะ วันพุธวันพฤหัสวันจันทร์นะวันจันทร์ใช้ได้นะครับดีเลยทีเดียว สีเสื้อครับ เขียว นะหลายคนบอกโอ้โหอาจารย์ มันต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มไปทำงานนะยูนิฟอร์มฉันแดงแจ๋เลยนะจะไปยังไงอ่ะ ก็ลองอุปเขาเรียกว่าอะไร accessory นะกระเป๋า นะกระเป๋าถือกระเป๋าสตังค์นะ แล้วก็ เคสโทรศัพท์หรือว่าอะไรก็ได้หยิบสีอะไรที่มันเป็นสีสันเหล่านี้ติดตัวไปนะก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน สีเขียวสีเทาเงินนะสีส้มสีขาวสีเหลืองนะสีเขียวเนี่ยนะ อันนี้ข้อแม้นิดนึงยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ ให้หลีกเลี่ยงสีเขียวนะเอาสีอื่นแทน สีเทาเงินเนี่ย คนเกิดวันศุกร์หลีกเลี่ยง นะครับ คนเกิดวันศุกร์ก็เอาเขียวเอาส้มเอาขาวเอาเหลืองไป สีขาวเนี่ยกับเหลืองเนี่ยคนเกิดวันอังคารให้หลีกเลี่ยงนะก็มีวันเสาร์ห้ามเขียวศุกร์ห้ามเงินเทา แล้วก็อังคารห้ามขาวเหลือง ดูรอดสีส้มสีเดียวนะใส่ได้ทุกวันนะส่วนท่านที่เกิดวันอื่นนี่ได้หมดเลือกเอาที่ว่าชอบ สีไหนแต่สีที่เด่นที่สุดคือเทาเงิน นะของวันนั้นนะครับก็ลองพิจารณาดู เคล็ดลับครับ ทำบุญตักบาตรหรือทำบุญการกุศลใดๆก็ได้ให้มันเกี่ยวพันกับตัวเลข12นะ ไม่ว่าจะเป็น ใส่ทำบุญ12บาท นะ12บาท12ที่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินทางให้เสียเวลาก็เปิดแอปธนาคาร นะเปิดแอปธนาคารแล้วก็โอนไปเลย นะ12บาท12ที่ก็แค่144บาทใช่ไหมทำบุญนะ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตคือการทำบุญเนี่ยมันเป็นการที่ว่าเรายกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นรู้จักเสียสละ นะทรัพย์ที่เราหามาได้ด้วยความวิริยะอุตสาหะบากบั่นเนี่ย นะเราเสียสละส่วนหนึ่งเท่านั้น ในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้แก่ คนอื่น นะไม่ว่าจะเป็นองค์กรทางศาสนาองค์กรทางก็เรียกว่าโรงพยาบาลองค์กรการกุศลทั้งหลาย นะ12บาท12แห่งหรือ8ก็ได้นะทำบุญ8บาทกับ8แห่ง นะ12แห่ง8บาทที่ละ8บาทก็ได้แล้วแต่เลข8กับเลข12อาจจะเป็นเลขดีเห็นไหมเพราะว่าเลขมงคลมันเป็นไงเลข8วันนี้แล้วก็12นี่มาจากกำลังวันนะ กำลังวันของดาวสีก็คือราหูนั่นเอง นะครับก็ให้เกี่ยวพันกับตัวเลข8หรือเลข12ไว้ ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามงคลเอาฤกษ์เอาชัยเป็นเคล็ดลับ ก็คือทำบุญนะให้จิตใจเราดีไงพอจิตใจเราดีจิตใจเราสูงขึ้นรู้จักเสียสละแล้วเรารู้สึกอิ่มใจนะได้ทำบุญนิดๆหน่อยๆด้วยเงินไม่ต้องจำนวนมากเอาที่เราสะดวกเอาที่เราสละได้ จิตใจเราก็เบาสบายและสูงขึ้นเมื่อสูงขึ้นเดี๋ยวมันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเองครับตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องงมงาย นะครับตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบเขาเรียกว่างมงายอย่างตอนที่ผมไปทำกับมูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยที่รวบรวมเขาเรียกว่าทาง ผู้ชมเนี่ยนะบอกช่วยกันบริจาคกันมาโอ้โหได้ 40,000 กว่านะครับ ก็ไปทำหลังจากนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นราบรื่นขึ้น นะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแคปหน้าจอกันไว้นะ ถ้าแคปไม่ทันเดี๋ยวก็กลับมาดูย้อนกันอีกรอบและแคปหน้าจอไว้ นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะมีความสุขความเจริญโชคดีดวงดีครับ ผมบอกได้เลยว่าพระจันทร์อยู่ภพลาภะจันทร์เป็น11แก่ลัคเนี่ยโอ้โห เรียกว่า ใช้ได้เลยทีเดียวแหละนะก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะถูกรางวัลใหญ่ๆแล้วก็เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านครับคลิปนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ